พูดเรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องนี้เอ้ย
ตลกมากนะคุณนะ
โอ้ย
ลูกเทพลูกเทพ
เต็มๆเลยลูกเทพนี่ LINE TV เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะลูกเทพที่ต้องบอกว่าตัวใหญ่ที่สุดในโลกเลย
ผม เออแน่นอนผมเอง
นี่นะครับคุณตุ๊กติ๊กเอ้ยคุณกุ๊กกิ๊บนะ
คุณตุ๊กติ๊ก
ใครวะ
เปลี่ยนชื่อให้เสร็จสับ
คุณกุ๊กกิ๊บนี่เป็นลูกเทพนะครับใน LINE TV นะครับ Woody Uncensored นะครับผม
ตลกป่ะถามจริง
อันนี้พูดจริงเลยคือตั้งแต่
ดูดิ
ฮาปะ
ดูมาฮามาก
เออถ้าแจ็ค
ผมชอบตัวขาวคุณเลยนี่
เออ ดีดีดี
มีคนขอซื้อยังตัวนี้แล้วบอกราคาไม่แพงด้วย
<laughs> ยังไม่มีคนขอซื้อ
อันเนี้ยใครคิดท่าคิดเองวะเนี้ย
หนูคิดเองก็เขาบอกว่าลูกเทพต้องนั่งเอาขาขึ้นมาอย่างนี้
ไอ้
เราอยากให้รู้ว่าต้องเลี้ยงลูกเทพต้องทำยังไง
อันนี้ฮาเลยอะ
เออเออเออ
เออ ก็แบบว่ายังไม่มีใครขอซื้อสามีห่วงสามีห่วง
โอ้
โอ
เออเพราะไว้ที่บ้า
ยสามีรักสามี
้
นเขา
หลง
ย
ขอพรเองที่บ้านเออ
เออ
อืม
เพราะว่าแบบว่าเขาชอบไงให้มานั่งไว้เป็นแบบสิริมงคลอยู่ที่บ้านเราไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆสามีทำหมดทุกอย่าง
อ่า ครับ
เออไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ลูกเทพตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆเออสามีทำหมดกวาดบ้าน เช็ดบ้านถูบ้านทำทุกอย่าง
นี่คือเรื่องจริงใช่ไหม
ซักผ้าเอาจริง
ทำทุกอย่างอุ้ยตาย
จริงพี่อะเขาทำ
จริง
แล้วทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
ทุกอย่าง น่ารักให้นั่งลูบท้องเฉยๆนั่งเฉยๆ
นี่คือ เริ่มทำทุกอย่างให้ตั้งแต่รู้ว่าตั้งท้องหรือเปล่าหรือว่า
เปล่าเขาเป็นคนแบบนี้
ตั้งแต่แรกเลยอุ้ยตายแล้วน่ารักโชคด
บี้เขาเป็นคนชอบแบบกวาดบ้านถูบ้านเก็บบ้านกิ๊บเป็นคนที่ไม่เอาอะไรเลย
ี
เรื่องพวกนี้
ทำกับข้าวด้วยไหมทำกับข้าวอร่อยไหม
ดูแล take care
ทำกับข้าวฉันทำ
อ๋อทำ
อื
กิ๊บเป็นคนเดียวที่ทำ
กับข้าว
ม
กับข้าวผัดหน้าที่กันแล้วเขาก็ทำงาน
อ
อ๋อื
ม
บ้านอะไรอย่างนี้
อุ้ยตายแล้วน่ารักแล้ว
ดีดี
น่ารักไหมคะ
มีการตั้งชื่อลูกบ้างหรือยังเนี่ย
ตั้งพี่ย่ามีประมาณล้านชื่อแล้วลูกชื่อลูก
โอ้โห
ลองยกตัวอย่างหน่อยได้ไหม
ตอนนี้ ก็มีอะไรล่าสุดเขาอยู่ดีเขาก็คิดขึ้นมาได้ไปให้สัมภาษณ์อะไรมีบุ๊บบิ๊บกิ๊บก็เออไม่รู้
บุ๊บบิ๊บ
เออบุ๊บบิ๊บคือ
อยู่ดีบุ๊บบิ๊บมีคาร่า มีดาร่า มีดวงดารา มี อะไรไม่รู้ว่าเยอะหลายชื่อ
มาจากไหนอะแต่ละชื่อเออบุ๊
บุ๊บบิ๊บดีกว่าไหมบุ๊บบิ๊บ
บุ๊บบิ๊บไม่เอาอ่ะ
บบิ๊บ อ๋อ
เอาบุ๊บบิ๊บไม่
เดี๋ยวเรียก
ก็คือบอใบไม้
เอา
ก็โดนเรียกอีบุ๊บ้
บี แล้วก็กุ๊บกิ๊บมารวมกันเป็นบุ๊บบิ๊บเออก็
กิฟก็เป็น บุ๊บบิ๊บ กิฟอะชอบ
เออ
น่ารักดี
ชื่อสองชื่อนะที่ชอบตอนนี้ที่กำลังเถียงกันอยู่ทุกวันคือคาร่ากับดาร่าแต่ดาร่าเนี่ยคือดาร่าคือดาร่าแบบดวงดาราอยากให้ชื่อ
อื
เออ
เพอเพอให้ลูกเพอ
ครับ
ม
เจอร์อยากให้ลูกเพอเจอร์ตั้งแต่เด็ก ส่วนคาร่าเนี่ยก็เลยบอกเออคาร่าเพราะบี้บอกอ่ะแล้ว
อืม
เออคาร่าดี
ถ้าลูกคนต่อไปเป็นผู้ชายอ่ะจะทำไงกิ๊บบอกให้ชื่อคารู
เดี๋ยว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 คารูคือ
คารูแล้วถ้ามีลูกอีกคนชื่อสามชื่ออะไรชื่อแบบญี่ปุ่นคารุคิ
เออคารุคิ
โอ้นี่คิดไปไกลนะ
คารุคิ บี้ก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่าคาร่าเนี่ยไม่ต้องดีกว่า
คิดไปไกล
เพราะว่าคนต่อไปเนี่ยอาจจะชื่อแบบชื่อยากอ่ะ
อย่าดีกว่าอย่าดีกว่า
คารุ คาทำไมไม่ดีหรอชื่อคารุให้ว่าไงคารุ
โอ้โหอย่าเลยผม
ให้คารุคิ
ไม่แต่กิฟ
สงสารหลานผมอย่าเลย
คารุคิเฮ้ย
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าเชื่อเรื่องพวกดวงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะมีว่าถ้าเกิดวันจันทร์อังคารพุธห้ามมีตัวอักษรห้ามมีอะไรพวก
ต้องดู ใช่ใช
เออ
นี้อีกอันนี้ก็ต้องรอดูตอนเกิดถ้าเชื่อนะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
่ ไม่คือ ต้องดูค่ะ ต้องดูชื่อจริงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแต่เรานี่ขนาดแค่คิดชื่อเล่นนะ
ให้พระตั้งให้ไหมล่ะ
พระเหรอ
เออ
หรอต้องใช้
เพราะตอนเด็กผมก็
ไม่รู้ผมศาสนาคริสต์อะผมไม่รู้
แม่เนี่ยพาแม่พาผมไปหาหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็ตั้งให้ชื่อน้อง
วัดไหนวัดไหน
แถวสระบุรีเรียก
จะได้ไม่ไป
อ๋อ
ถ้าตั้งมาแล้วไปไม่ไปนะ
ไม่ได้ชื่อแจ็คแต่ก่อนไม่ได้ชื่อแจ็ค
ชื่ออะไร
ดักแด้
ดักแด้
เออเป็นเหมือนแบบ
ทำไมอะ
ชื่อจริงป่ะ
เหมือนแบบเขาเป็นเคสอะไรอย่างหนึ่งครับ
จริงเหรอแล้ว
แต่จริงๆ น่าจะชื่อดักแด้นะ
อืม
เปลี่ยนเหรอ
อาจจะดังกว่านี้ก็ได้หนูว่าเออพี่
เออจริง เนาะคนหน้าได้อยู่
นั่นเนี่ย
เอามาเล่นมาเล่น
ตอนนี้มีหลายคนครับ อยากจะโฆษณาออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดี ขอแนะนำ Woody World ออนไลน์ครับ มีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ โทรเลยครับ 081 743 1993 ครับ
ดูกันจบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับผม คุณผู้ชมครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปไหนนะฮะ กด Subscribe ก่อนเลยนะครับ ด้านล่างนี้นะฮะ แล้วคุณจะไม่ตกข่าวอีกต่อไป เชื่อผม กดเลยครับ